สนับสนุนโดยหม้อหุงข้าวอุ่นทิพย์ชาร์ปรุ่น iPod Series S หุงข้าวพร้อมนึ่งอาหารได้ในเวลาเดียวกัน
ช่วง Health and Beauty ในวันนี้หมวยมีเมนูสุขภาพมาฝากค่ะ เราจะทำข้าวพฤกษางาดำ เมนูนี้มีสารอาหารมากมายค่ะ แคลเซียม คาร์โบไฮเดรต วิตามิน และเบต้าแคโรทีนค่ะ มาดูส่วนผสมกันนะคะ มีข้าวหอมมะลิ งาดำ แครอท มันฝรั่ง หน่อไม้น้ำค่ะ หน่อไม้น้ำอาจจะหาซื้อยากหน่อยนะคะ ต้องซื้อที่เยาวราช แต่ว่าถ้าไม่มีก็สามารถใช้หน่อไม้ฝรั่งแทนได้ มีข้าวโพดอ่อน เยื่อไผ่ แล้วก็มีน้ำต้มสุกสำหรับหุงข้าวค่ะ ซึ่งงาดำจะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากนะคะ งาดำช่วยให้หัวใจแข็งแรง ช่วยป้องกันหลอดเลือดแข็งตัว และช่วยให้กระดูกของเราแข็งแรงค่ะ แครอทมีเบต้าแคโรทีน บำรุงสายตา บำรุงผิว หน่อไม้น้ำช่วยรักษาโรคเบาหวานได้ค่ะ เยื่อไผ่ก็มีสรรพคุณในการลดไขมันหน้าท้อง ลดความดันโลหิตสูง และช่วยบำรุงปอดค่ะ มาดูส่วนผสมของน้ำราดนะคะ มีซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซอสเห็ดหอม น้ำมันพืช พริกไทยป่น น้ำตาลทราย ผงปรุงรสเจ แป้งข้าวโพด และน้ำต้มสุกค่ะ เราจะเริ่มต้นจากส่วนผสมของน้ำราดก่อน จะผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พริกไทยป่นนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ผงปรุงรสเจ ซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสปรุงรส ซอสเห็ดหอม น้ำมันพืชค่ะ และน้ำ คนส่วนผสมของน้ำราดให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นก็พักเอาไว้ค่ะ เมนูนี้ทำได้ง่ายๆด้วยหม้อหุงข้าวอุ่นทิพย์ชาร์ปรุ่น iPod Series S ค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาม้วนผักกันนะคะ เยื่อไผ่เนี่ยแหละค่ะ ก็นำไปแช่น้ำพอนุ่ม หลังจากนั้นเราจะนำมาม้วนด้วยผักทั้งสี่ชนิดของเราค่ะ ม้วนผักเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็เทน้ำราดที่คนส่วนผสมเอาไว้เนี่ยราดที่ผักของเราค่ะ เมนูของเราสีสวยนะคะ ช่วยให้เจริญอาหารค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาหุงข้าวค่ะ ด้วยหม้อหุงข้าวอุ่นทิพย์ชาร์ปนะคะ รุ่น iPod Series S ค่ะ เราใช้ข้าวหอมมะลิสามถ้วยตวงค่ะ งาดำค่ะ เทน้ำถึงระดับ ศูนย์จุดหก สเกล L ค่ะ จากนั้นนำผักที่เตรียมไว้ใส่ในตะแกรงนึ่งค่ะ ค่ะ วางตะแกรงนึ่งลงในหม้อในของหม้อหุงข้าวค่ะ หลังจากนั้นกดปุ่มคุกค่ะ รอให้ไฟตัดวอร์มก็สามารถตักเสิร์ฟได้ค่ะ พอไฟตัดวอร์มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูนี้ทำง่ายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หม้อหุงข้าวสะดวกค่ะ ทั้งนึ่งอาหารและหุงข้าวเสร็จไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูหน้าตาของข้าวพฤกษางาดำของเราค่ะ นี่ หอมมากค่ะ เมนูนี้ทีเด็ดของเรายังอยู่ที่ข้าวงาดำค่ะ เรามาจัดจานกันค่ะ ตักข้าวก่อนนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวพฤกษางาดำทำได้ง่ายๆด้วยหม้อหุงข้าวอุ่นทิพย์ชาร์ปค่ะ อยากให้ลองทำกันดูนะคะ ต้อนรับเทศกาลกินเจที่กำลังจะมาถึงค่ะ ถ้าสนใจเมนูนี้แต่ว่าจดสูตรไม่ทันหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่และเว็บไซต์ด้านล่างนี้ค่ะ หน้าตาน่ารับประทานค่ะ ถึงเวลาพิสูจน์ความอร่อยค่ะ